เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
ลูกเข้าวัดตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ อยู่ที่มหาลัยเกษตรปีสี่มีเพื่อนร่วมห้องอยู่ชมรมพุทธชวนให้ไปวัดเสมอๆแต่ลูกก็ไม่มีความศรัทธาใดๆจึงไม่คิดจะไปประจำ เราจะไปวัดกันตอนมีงานบุญใหญ่และให้เพื่อนและเพื่อนให้ไปช่วยเขียนใบอนุโมทนาบัตร ลูกก็ไปแบบเกรงใจ หลังจากเรียนจบลูกก็ไม่ได้ไปวัดอีกเลย จึงกระทั่งมาเรียนปริญญาโท แต่เพราะเพื่อนรุ่นพี่มอเกษตรที่มาอยู่หอพักเดียวกัน พี่เขาใช้วิธีพูดเรื่องบุญทุกวัน มันชวนไปวัด นี่นะจ๊ะเราจะเห็นว่าการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนี่สำคัญมาก ถ้าเราไม่ดึงเข้ามาคนอื่นก็จะดึงเข้าไปเนี่ย เนื่องจากพวกเราทานข้าวเย็นวงเดียวกันทุกวัน จึงจำเป็นจะต้องฟังพี่เขา <laughs> เล่าเรื่องวัดทุกวันเลย อยู่เสมอเสมอ และในที่สุดลูกก็เสร็จ เสร็จพี่คนนี้ ได้มาอยู่ธุดงค์ในปีสองห้าสองเก้า ใช้เวลาพูดอยู่สี่ปีเท่านั้น <laughs> เมื่อเข้าวัดแล้วลูกก็ทำบุญกับทางวัดมาตลอด ลูกเริ่มทำบุญตั้งแต่ ยี่สิบบาท ร้อยบาท จนกระทั่งได้ทำบุญเป็นเอ็ม นี่แม่จ้าโดยเป็นประธานรองหล่อรูปหล่อหลวงปู่ทองคำปีสองห้าสามเจ็ด ประธานรองสร้างวิหารหลวงปู่และประธานรองงานสลายร่างคุณยายจารย์ และบุญอื่นๆทุกบุญเห็นไหมจ้าว่าถ้าเราทำหน้าที่ เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรสักวันหนึ่งหัวใจก็จะสว่างไสว คุณแม่เป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทย คุณแม่ถูกยกให้ไปเป็นลูกบุญธรรมของผู้มีอันจะกิน เพราะคุณยายมีลูกหลายคน เลี้ยงไม่ไหว แม่จึงไม่สนิทสนมกับพี่น้องเพราะไม่ได้เติบโตมาด้วยกัน ครอบครัวของเราจึงอยู่กันแบบโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีญาติ คุณแม่ท่านทำบุญบ้างตามศรัทธา แต่ได้ดูท่านก็ไม่ค่อยจะมีความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเท่าใดนัก และแม่ก็ทำบาปฆ่าสัตว์ขายเป็นประจำ โดยที่ท่านคิดเอาเองว่ามันไม่บาป แต่ก็ได้เลิกอาชีพนี้ก่อนที่จะเสียชีวิตประมาณห้าปี คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ปากมดลูก ในช่วงใกล้เสียชีวิตพี่สาวคนโตได้สวดมนต์ให้คุณแม่ฟังตลอด จนคุณแม่สิ้นใจเมื่ออายุได้หกสิบเอ็ดปี อย่างนี้ทำถูกหลักวิชานะจ๊ะ คุณพ่อเกิดในครอบครัวที่มีอันจะกิน มาแต่งงานกับแม่ได้จัดงานแต่งงานใหญ่โต แต่ว่าเมื่อมาอยู่กินกันแล้ว ครอบครัวก็ รวยลง <laughs> จนลงจนลง จนลงจนแทบไม่มีจะกิน เมื่อตอนหนุ่มๆคุณพ่อก็เจ้าชู้มากดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัดแล้วก็ผิดศีลหลายข้อ เพิ่งมาเลิกดื่มเลิกสูบเมื่อประมาณสิบปีมานี้เอง คุณพ่อทำบาปฆ่าสัตว์ขายเป็นประจำ แต่เลิกมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แม้คุณพ่อจะมีอาชีพฆ่าสัตว์และผิดศีลหลายข้อ แต่ตอนที่ลูกๆยังเด็กคุณพ่อมักจะพาลูกๆไปทำบุญปิดทอง ฝังลูกนิมิตเสมอๆปีหนึ่งหนึ่งก็จะไปกันหลายวัด คุณพ่อชอบศึกษาเรื่องศาสนา ทุกศาสนาเลย ทั้งพุทธคริสต์อิสลาม มาอยู่ระยะหนึ่งพ่อไปนับถือคริสต์ เพราะมีคนมาชวนทุกวันเห็นไหมจ๊ะต้องชวนทุกวัน แล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนคุยแก้เหงาในตอนกลางวันที่ท่านต้องอยู่บ้านคนเดียว เขาที่มาชวนมักหาของกำนันมาฝากท่านเสมอเห็นไหมเอาทานเดินหน้าก่อน ปิยวาตาถัดมา และในสุดคุณพ่อก็ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ ท่านเคยปรารภว่าเป็นคริสต์นี่ก็ดี เพราะ ไม่ต้องเสียเงิน ช่วงหลังคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีป่วยบ่อยจึงไม่ค่อยได้ไปโบสถ์ อีกทั้งลูกก็ได้พยายามพูดเรื่องข้อดีของศาสนาพุทธอันนี้อ่านตามที่เขาส่งมานะจ๊ะ และพี่สาวคนรองได้ห้ามผู้ชักชวนชาวคริสต์ด้วย แต่จริงๆแล้วก็ไม่ทราบว่าพ่อคิดอย่างไร จนเมื่อหกตุลาคมสองห้าสี่เจ็ดท่านก็จากไปอย่างกระทันหัน ซึ่งหมอบอกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ชีวิตของลูกมาเกิดมานี่เป็นเด็กไม่น่ารัก ผอมแห้ง ตัวเล็ก จนมีฉายาว่า ฉายากุ้งแห้งเยอรมันตามตัวเต็มไปด้วยแผลฝี ต่อมาคุณแม่พาไปหาหมอหมอฉีดยาให้แล้วหลังจากนั้นลูกก็แทบจะไม่เป็นฝีอีกเลย แต่ลูกตั้งใจเรียนหนังสือมากและเรียนได้ดีมักสอบได้ที่หนึ่งเสมออืม โม้หรือเปล่า แต่ลึกๆแล้วไม่มีความสุขเลย คิดแต่ว่าเราต้องเรียนให้เก่งให้เป็นที่ยอมรับของครูและเพื่อนๆ แต่เป็นคนเรียนเก่งที่ไร้น้ำใจคือ ไม่ยอมให้เพื่อนลอกการบ้าน เรียกว่าลูกเป็นเด็กที่ร้ายกาจ แต่ปัจจุบันนี้ลูกดีขึ้นมาก วัดพระธรรมกายทำให้ลูกพอจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้างอืม ลูกได้อะไรอะไรจากวัดพระธรรมกายมากมายจนเพื่อนเก่าๆมาเจอมักจะประหลาดใจ ลูกน่ะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยคิดว่า จะแต่งงาน เพราะกลัวความลำบาก แต่ว่าเมื่อลูกมาทำงานที่ต่างจังหวัด ก็พบสามีของลูก เขาเป็นคนดี ชอบทำบุญกุศล และเคยบวชธรรมทายาท ไปวัดพระธรรมกายเป็นประจำลูกก็ อืม ดีกว่าอยู่ว่างๆเราจึงได้แต่งงานกันในปีสองห้าสามสี่ พอแต่งงานแล้วสามีก็ชักจูงลูก ให้มาสร้างบารมีกับทางวัดพระธรรมกายเสมอ ฟังดูนะเหมือนจะดีนะ บัต แต่ความจริงแล้ว เราทั้งสองคิดกันคนละแนว มองอะไรต่างมุมกันเสมอ คุยกันทีไรก็ไม่เกินสองสามประโยคก็ ต้องหยุดคุยแล้วต้องทะเลาะกันทุกที แต่ก็มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นที่เราคุยกันได้ดีมาก คือ ถูกต้องจากคือเรื่องทำบุญ สามีจะทำบุญเป็นประจำทุกบุญ ทำอย่างเต็มที่และสุดๆทุกครั้ง แม้จะนำเงินที่เก็บไว้ซื้อบ้าน ก็ยังมาทำบุญ ลูกก็โอเคแล้วก็อนุโมทนากับเขาด้วย และลูกจะทำบุญอะไรสามีก็โอเคทุกครั้ง ไม่เคยขัดใจกันเลย น้องชายคนที่สี่เมื่อตอนเด็กเขาเป็นเด็กมีปัญหาโตขึ้นก็ติดยา ชีวิตของเขาจะพัวพันและเกี่ยวข้องแต่กับเรื่องยาเสพติด เสียชีวิตเมื่ออายุประมาณสามสิบหกปี พระน้องชายต่างมารดาเมื่อตอนเด็กท่านไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เพราะท่านเลิกกัน และแม่ท่านก็ไปมีครอบครัวใหม่ แต่ละยายเลี้ยงดูท่านมา ปัจจุบันบวชอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ประมาณสิบเอ็ดพรรษาแล้ว นี่ เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบล และมาสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยเคยอบรมพระกัลยาณมิตร และติดจานดาวธรรมแล้ว ท่านไม่ค่อยจะแข็งแรง เพราะป่วยเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองอักเสบ คุณปู่ลูกท่านมีวิชาดูฮวงจุ้ย ท่านท่านมักทำยาแจกคน ชอบช่วยเหลือคน ท่านจากไปเมื่ออายุเก้าสิบกว่าปี ด้วยโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ส่วนคุณย่าท่านจากไปเมื่อ ส ห้าศูนย์ห้า ตั้งแต่ลูกยังจำความไม่ได้ คุณตาแท้ๆลูกก็ไม่รู้จัก ส่วนคุณยายก่อนเสียชีวิตท่านเจ็บป่วยทรมานมาก และจากไปเมื่ออายุเก้าสิบกว่าปี คุณแม่สามีปัจจุบันเก้าสิบปีเป็นโรคสมองเสื่อม จำใครไม่ได้เลยแม้แต่ลูกหลาน และก็เดินไม่ได้ท่านเคยทำบุญสร้างพระประจำตัวหล่อหลวงปู่ทองคำ จุดไฟแก้วงานสลายร่างคุณยายอาจารย์ เคยไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัวสองสามครั้ง ปฏิบัติธรรมได้ดีแล้วก็กลับมาปฏิบัติธรรมที่บ้าน แต่ตอนหลังป่วยด้วยโรคความจำเสื่อมและไม่สามารถเดินได้จึงไม่ได้มาวัดอีกเพราะฉะนั้นเวลาแข็งแรงนี่เราจะต้อง นั่งธรรมะกันนะจ๊ะ เพราะว่าวันที่เราไม่แข็งแรงหรือความจำเสื่อมจะมาเมื่อไหร่เราไม่ทราบเหมือนกัน คุณพ่อสามีเมื่อตอนมีชีวิตอยู่มักชอบจะดื่มสุราก่อนอาหารเย็นเป็นประจำ แต่ดื่มไม่มาก เสียชีวิตด้วยโรคไตเมื่อปีสองห้าสองแปด คำถาม คุณแม่มีกรรมใดจึงเป็นมะเร็งปากมดลูก พี่สาวสวดมนต์ให้คุณแม่ฟังก่อนที่คุณแม่จะตาย ทำให้คุณแม่มีคตินิมิตเป็นอย่างไรคะ ท่านตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญส่งไปตลอด ท่านรับได้หรือไม่อย่างไรคะ และท่านฝากความอะไรมาถึงลูกหรือไม่คะ เหตุใดเมื่อพ่อกับแม่มาแต่งงานกันท่านทั้งสองจึงจนลงจนลง คุณพ่อเสียชีวิตเพราะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันตามที่ หมอบอก หรือว่าตายเพราะสาเหตุอื่นคะ คืนวันแรกที่คุณพ่อเสียลูกฝันว่า ท่านกลับมาที่บ้านหน้าตาเศร้าหมองเหมือนกับท่านยังไม่อยากตาย และลูกก็ได้บอกท่านว่าท่านตายแล้ว ให้นึกถึงบุญที่ท่านทำเอาไว้ จริงๆแล้วท่านมาจริงหรือเปล่าคะ หรือลูกคิดไปเอง ภายในเจ็ดวันแรกที่คุณพ่อจากไป ลูกพยายามพูดดังๆบอกให้คุณพ่อนึกถึงบุญ ไม่ต้องห่วงใคร ท่านรับรู้และทำใจได้ไหมคะ คุณพ่อตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญส่งไปตลอดท่านรับได้หรือไม่อย่างไรคะ และท่านฝากความอะไรมาถึงลูกหรือไม่คะ เมื่อวันที่สิบตุลาคมสองห้าสี่เจ็ด เป็นวันหล่อรูปหล่อหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีทองคำ ลูกนำแหวนทองของคุณพ่อมาหล่อหลวงปู่กับทางวัด โดยพูดบอกท่านด้วย คุณพ่อท่านยินยอมและอนุโมทนาบุญหรือเปล่าคะ คุณปู่คุณย่าคุณยายและน้องชายคนที่สี่ตายแล้วไปไหน คุณปู่คุณย่าคุณยายน้องชายคนที่สี่เนี่ย ม้วนเดียวจบเลยสี่คน ลูกทำบุญส่งไปตลอดและสร้างพระประจำตัวให้แล้วรับบุญได้หรือไม่อย่างไรคะ คุณพ่อสามีตายแล้วไปไหน นี่ อย่างเงี้ย นี่ห้าก็ไปแล้วนะหกไปแล้ว ได้รับบุญที่สามีทำส่งไปให้หรือไม่คะ จะต้องทำบุญอะไรจึงจะทำให้คุณแม่สามีอาการดีขึ้นคะ ถ้าหากสามีเอาเงินไปให้คุณแม่ก่อน แล้วจึงนำเงินนั้นมาทำบุญ คุณแม่สามีจะได้บุญ เหมือนกับเงินที่ท่านทำเองหรือไม่อย่างไรคะ หากท่านละโลกไปแบบความจำเสื่อมจะมีคตินิมิตอย่างไรคะ พระน้องชายต่างมารดา มีกรรมใดจึงป่วยเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองอักเสบ ครอบครัวต้องแตกแยก ท่านสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือเปล่าคะ แล้วท่านจะบวชได้ตลอดชีวิตหรือไม่คะ บุพกรรมใดลูกจะมีชีวิตลำบากมากแต่เรียนหนังสือเก่งคะ แล้วก็ มีนิสัยหงุดหงิดมักโกรธอารมณ์รุนแรง จริงจังกับชีวิต บุพกรรมใดตอนเด็กๆลูกจึงเป็นฝีบ่อยและผอมแห้งหน้าตาน่าเกลียด อีกทั้งปัจจุบันเป็นโรคภูมิแพ้และข้อเข่าเสื่อม มักมีอาการคันตามมือแพ้ยุงและแมลงมากสมองก็ไม่แจ่มใส สามีเคยบวชพระธรรมทายาทปีสองห้าสองสาม และบวชพระรุ่นคำพรรษาปีสองห้าสี่แปด เขาเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะเมื่อพุทธนอนที่แล้วหรือเปล่าคะ เขามีโอกาสบวชตลอดชีวิตหรือไม่ และทำไมสามีจึงมีนิสัยมักโกรธหงุดหงิดเหมือนกันเลยเนี่ย จะทำอย่างไรให้เขาไม่เป็นคนมักโกรธหงุดหงิดคะอืม ทำไมลูกและสามีเข้ากันไม่ค่อยได้นี่เราตอบได้ยัง อืมนี่จ้ะ ในอดีตชาติเป็นอะไรกันคะ ตอนนี้ลูกเบื่อเบื่อ เบื่อชีวิต คู่มาก เบื่อชีวิตคู่มากเบื่อเบื่อ อธิษฐานเสมอให้ได้เกิดเป็นผู้ชายและพืชพรหมจรรย์ลูกจะสมหวังหรือไม่ ชาตินี้จะเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะ อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณแม่เป็นมะเร็งปากมดลูกเพราะ อืม เราฟังกันมาหลายเคสแล้ว เพราะกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขาย มารวมกับกรรมกาเมเจ้าชู้ ในอดีตมาส่งผลจ้ะ พี่สาวที่สวดมนต์ให้คุณแม่ฟังก่อนตายจึงทำให้คตินิมิตของคุณแม่ก่อนตาย ก็กึ่งหมองกึ่งใส ตายแล้วเจ้าหน้าที่ยมโลกก็มารับตัวไปอยู่ในยมโลก ของมหานรกขุมหนึ่ง ด้วยกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและฆ่าสัตว์ขายด้วยเป็นประจำมาส่งผล อย่าลืมท่านเพิ่งมาเลิกได้ไม่กี่ปีก่อนที่ท่านจะละโลกนะจ๊ะ กำลังโดนเจ้าหน้าที่เชือดชำแหละมีความทุกข์ทรมานมาก ที่ไม่ได้ไปมหานรกเพราะ ก่อนตายได้ยินเสียงพี่สาวสวดมนต์ดังแว่วๆอยู่ อุ้มไว้ไม่ให้ไปมหานรก แต่กรรมปาณาติบาตนั่น ทำให้ไปอยู่ยมโลก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแต่ยังไม่หมดกรรม คอยทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ อยู่ยมโลกนี่รับบุญได้แต่มหานรกรับไม่ได้ เมื่อพ่อแม่มาแต่งงานกันทั้งๆที่พ่อมีฐานะดีนะจ๊ะ แล้วก็จนลงจนลงเพราะ ท่านทั้งสองไม่ค่อยได้ทำทานมาในอดีต เพราะไม่ค่อยเชื่อเรื่องของ การนำทานและผลของทานด้วยกันทั้งคู่จ้ะ ไม่เชื่อว่าการนำทานจะมีผลให้มีสุขในอนาคตมีสมบัติ มั่งคั่งร่ำรวย คุณพ่อเสียชีวิตเพราะหัวใจวาย เอ้ยเอ่อเพราะหมดอายุขัยจ้ะ ที่หัวใจวาย คืนวันแรกที่ท่านตายลูกฝันเห็นท่านนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะท่านตายโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นภายในเจ็ดวันนั้นท่านก็วนเวียนอยู่ที่บ้านจ้ะ ท่านตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมหนึ่ง โดยการฆ่าสัตว์ขายเป็นประจำและฆ่าทำอาหาร กำลังโดนเจ้าหน้าที่เชือดชำแหละเช่นเดียวกับคุณแม่ทุกข์ทรมานมากจ้ะ เพราะว่า ฆ่าสัตว์ทำอาหารฆ่าสัตว์ขายด้วยกันทั้งคู่ ที่ท่านไม่ได้ไปมหานรกทั้งนั้นที่ผิดศีลหลายข้อเพราะ ในเจ็ดวันหลังจากที่ท่านตายหลังจากที่ท่านตายที่ท่านวนเวียนอยู่ ในบ้าน ท่านได้ยินลูกพูดเรื่องบุญ แต่ไม่ค่อยจะเข้าใจ และก็ไม่ค่อยคุ้น แต่ก็พอทำให้ใจใสขึ้นมาบ้าง กระแสทานแห่งบุญก็ยัง ผ่านเข้าไปในใจแม้ ไม่เข้าใจและไม่ค่อยคุ้น ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้แล้วแต่ก็ยังไม่หมดกรรม ผ่อนหนักเป็นเบาให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกจ้ะ วันหล่อรูปหล่อหลวงปู่ทองคำปีสองห้าสี่เจ็ด เราได้นำแหวนทองคำของท่านมาหล่อ รูปหลวงปู่และลูกได้พูดบอกกับท่าน ท่านก็ยินยอมนะ แต่ก็ยังรู้สึกเสียดาย จึงทำให้ท่านได้บุญไม่เต็มที่จ้ะ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแล้วต้อง ปลื้มนะจ๊ะยินดี คุณปู่ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา ได้บุญที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความมีน้ำใจดีของท่าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ก็ยังมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ นั่งยิ้ม แล้วก็ฝากอนุโมทนาขอบคุณมัน ที่อุทิศบุญไปให้ท่าน ส่วนคุณย่าตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วจึงไม่อาจรับบุญได้ คุณยายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ไม่ค่อยสบายนักไม่ค่อยจะมีกินอ่ะ เพราะตอนเป็นมนุษย์ไม่ค่อยได้สร้างบุญ เสื้อผ้าก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่มากนัก ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีกบ่อยๆนะจ๊ะ เพราะท่านอยู่ในภูมิที่รับได้นะ น้องชายคนที่สี่ตายแล้วก็ไปมหานรกขุมห้าด้วยการเสพยาเสพติด กำลังโดนนายนิรยาบาลเอาเข็มฉีดยาและเอาผงกรดกรอกปาก ทุกข์ทรมานมาก ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน ไม่อาจจะรับบุญได้ แต่บุญที่อุทิศไปให้ก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้ะมหานรกนี่จะ รับบุญไม่ได้นะจ๊ะแต่บุญจะไปคอย คุณพ่อสามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป แต่รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีความสุขสบายเพิ่มขึ้นจ้ะ ถ้าหากสามีนำเงินนั้นไปให้คุณแม่ก่อน แล้วจึงนำเงินนั้นมาทำบุญ คุณแม่สามีก็ได้บุญแต่แต่ไม่เท่ากับทรัพย์ที่ เราหามาด้วยความยากลำบากและตัดใจทำบุญโดยไม่เสียดาย แถมมีปิติยินดีด้วยจ้ะ คือไม่เท่ากับทรัพย์ที่เราหามาแล้วเราทำเอง และก็ไม่เสียดายแถมมีปิติ หากท่านอาการของคุณแม่สามีคงไม่ดีไปกว่านี้จ้ะ หากหากท่านละโลกไปแบบความจำเสื่อม ถ้าภายในเจ็ดวันนั้นบุญส่งผลก่อน ก็จะหายความจำเสื่อมตอนเป็นกายละเอียด แล้วก็จะระลึกถึงบุญได้ใจก็จะใสไปสว่างได้จ้ะ แต่ถ้าบาปส่งผลก่อนก็จะทำให้ใจหมอง ไปอบายได้จ้ะ นี่ความจำเสื่อมนี่เอาเรื่องอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอนที่เราความจำดีแข็งแรงให้สั่งสมบุญไว้เยอะๆนะจ๊ะ พระน้องชายต่างมารดาป่วยเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองอักเสบเพราะ เส้นโลหิตในสมองอักเสบเพราะกรรมในอดีตท่านมักจะเป็นมักจะคิดผูกโกรธผู้อื่น แบบย้ำคิด โกรธแล้วโกรธเล่าเฝ้าแต่โกรธ มารวมกับกรรมตีหัวสัตว์ฆ่าสัตว์มาทำเป็นอาหารเช่นทุบหัวปลา นานๆครั้งนำมารวมส่งผล ให้เส้นโลหิตในสมองอักเสบจ้ะ ครอบครัวแตกแยกเพราะเป็นเศษกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีต สมัยที่ท่านเป็นผู้ชายเมื่อมีภรรยาแล้ว ก็หย่าร้างแล้วก็ไปมีใหม่ อีกทั้งไม่ค่อยจะดูแลครอบครัวมาส่งผลอย่าง เจ้าชู้ไปเรื่อยๆอย่างนั้น ท่านก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้างแต่ไม่สม่ำเสมอจ้ะ ตอนมีผังบวชมาในระดับหนึ่ง แม้ท่านจะเห็นทุกข์ภัยในการครองเรือนก็ตามแต่ก็จะได้ประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณะ อีกทั้งต้องหมั่นบำเพ็ญสมณธรรมด้วยจ้ะ ลูกมีชีวิตลำบากมากแต่เรียนหนังสือเก่งเพราะ ทำทานมาไม่ค่อยสม่ำเสมอ ชอบหงุดหงิดก่อนทำทาน จึงทำให้กรรมตระหนี่ส่งผลให้ลำบากตั้งแต่ยังเยาว์วัย เห็นไหมจ๊ะเพราะนั้นก่อนทำทานนี่เราจะต้องรักษาใจใสๆ เวลาสมบัติเกิดขึ้นจะเกิดอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ แต่เป็นนิสัยชอบการศึกษาเล่าเรียนเป็นนิสัยติดข้ามชาติมาจาก ทำให้ชาตินี้ขวนขวาย ใคร่จากการศึกษาจึงเรียนหนังสือเก่ง มีนิสัยมักโกรธหงุดหงิดอารมณ์รุนแรงจริงจังกับชีวิตเพราะ ก็ สั่งสมนิสัยนี้ข้ามชาติมา ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องรีบแก้ไขนะจ๊ะ โดยหัดคิดแต่เรื่องดีๆเช่นเรื่องบุญกุศลและธรรมะ อีกทั้งหัดปล่อยวางบ้าง แล้วหมั่นนั่งสมาธิให้ใจใสๆจ้ะ ปล่อยวางมั่ง ตอนเด็กลูกเป็นฝีบ่อยผอมแห้งหน้าตาน่าเกลียด เพราะเป็นวจีกรรมที่ชอบล้อเลียนให้คนเจ็บช้ำน้ำใจ เช่นล้อเลียนเขาว่าหน้าตาน่าเกลียดอักลี่บ้างอะไรอย่างนี้ ผอมเป็นกุ้งแห้งบ้าง ก็ส่งผลให้เจอบ้าง ปัจจุบันเป็นโรคภูมิแพ้ข้อเข่าเสื่อมเพราะ เศษกรรมบี้มดตบยุงมาส่งผลให้เป็นโรคภูมิแพ้ กับเวลาหงุดหงิดก็ ชอบทำลายข้าวของด้วยการเตะข้าวของ ให้เสียหาย ในอดีตชาติมาส่งผลให้ข้อเข่าเสื่อมจ้า วจีกรรมบวกกับกรรมบี้มดตบยุงก็ทำมาทำให้เป็นโรคคัน แพ้ยุงและแมลง อืมนี่ เราบางทีเราก็นึกไม่ถึงอ่ะ ดังนั้นให้สั่งสมบุญทุกบุญและสั่งสมการคิดในแง่บวกทำให้ใจใสๆทุกวันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองจ้ะ พุทธดอนที่ผ่านมาสามีก็เป็นกองเสบียงประเภทบางทีก็เต็มที่ บางทีก็เต็มที บางทีก็ตามอารมณ์ และได้ออกบวชกับหมู่คณะตอนอายุมากจนตลอดชีวิต <laughs> พอใกล้จะตายแล้วน่ะ สามีก็มีอัธยาศัย ขี้หงุดหงิด <laughs> มักโกรธข้ามชาติมาเหมือนเลยเหมือนเทพธิดาเลย เช่นเดียวกับตัวลูกแหละ แล้วก็ เป็น เป็นสามีภรรยากันมาเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา แล้วก็อีกเหมือนกัน นิสัยอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งคู่ มาหลายชาติแล้ว แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ต่างก็ บ่นว่าเบื่อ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 ชีวิตคู่แล้วก็ไปอยู่ด้วยกัน พิลึกคน ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตัวลูกเข้ากับสามีไม่ค่อยได้เพราะ มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายชาติแล้วทั้งคู่ แล้วก็มักบ่นว่า เบื่อเบื่อ สองเรานี่เข้ากันไม่ค่อยได้ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ แต่อยู่ได้แบบเนื้อน้ำตก สุกสุกดิบดิบอย่าง หากว่า ถ้าลูกเบื่อชีวิตคู่จริงๆไม่ใช่เบื่อเบื่อยากยาก <laughs> อย่างชาติที่ผ่านมาแล้วก็ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ ไปกราบเท้าเขา ปฏิบัติ สามีเนี่ยประดุจเทวดา มันยิ้มแย้มเยือกเย็น แล้วก็ยืดหยุ่น แล้วก็ยินยอมกันบ้าง ก็ยอมยอมไป แล้วก็ยกย่อง ยกย่องสามีให้สม่ำเสมอ ไม่มีวันหยุด ยิ้มแย้มเยือกเย็นยกย่องยินยอมยืดหยุ่นนะจ๊ะ อีกทั้งมันสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วก็ถือศีลแปดทุกวันพระ และอธิษฐานจิตเสมอว่าให้เด็กเกิดเป็นผู้ชาย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้จ้ะ หากตัวลูกขยันหมั่นเพียรเจริญสมาธิภาวนาไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวอย่างถูกหลักวิชา ก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้จ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจ สร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า